ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บัณฑิตเหินกระบี่ วิถีวีรชน อูฐห้าสิบกว่าตัว สัญจรเป็นแถวอย่างยากลำบากบนทะเลทรายเกอปี้ ขบวนพ่อค้าต่างโพกหน้าด้วยผ้าแพร ส่วนมากเดินจูงอูฐ มีเพียงหญิงสาวรูปร่างอรชรแบบบางนางเดียว นั่งอยู่บนอูฐที่เพิ่งโตเต็มวัย คนจูงอูฐเป็นชายมีอายุร่างสูงใหญ่กำยำ แต่งกายเรียบง่ายสบายเด่นชัดว่าเป็นหัวหน้าขบวนอูฐครั้งนี้ หว่างเอวของชายผู้นี้แขวนถุงน้ำทำจากหนังแกะ สตรีที่นั่งบนเบาะนุ่มวิจิตรปูระหว่างสองหนอกของอูฐ มักเอ่ยถามไม่ว่างเว้น ส่วนมากเป็นคำถามเลื่อนลอยไร้สาระ ทำเอาชายชรามากประสบการณ์รับมือแทบไม่ทัน ไม่ทราบจะตอบอย่างไรดี การเดินทางครั้งนี้ พวกเขาถึงกับพบปรากฏการณ์ภาพสะท้อนที่พบเห็นได้ยากในชีวิตติดติดกันถึงสองครั้ง เป็นภาพแดนเซียนบนเกาะโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรปรากฏบนผืนทราย เกรงว่ามีเพียงเขาลอยของนิกายเต้าเต๋อที่เทียบเคียงได้ สตรีบนหลังอูฐสอบถามต้นตอ และความจริงเท็จของปรากฏการณ์ภาพสะท้อน ชายชราได้แต่อึกอักอ้ำอึ้ง ถูกถามเสียจนหมดทางถอย ได้แต่เบี่ยงประเด็น เล่าตำนานภูตจิ้งจอกให้ฟังแทน สตรีบนหลังอูฐเอ่ยเสียงอ่อนนุ่ม ท่านปู่หง ผ่านทะเลทรายเกอปี้นี้ก็ถึงเมืองใหญ่ของทางเหนือแล้วใช่หรือไม่ ชายชรายิ้มพลางตอบว่า คุณหนู ยังต้องเดินทางบนทะเลทรายเกอปี้อีกสักระยะ จำเขาหัวเยี่ยนได้หรือไม่ เห็นแล้วคิดว่าอยู่ไกล แต่เดินทางอยู่ครึ่งค่อนวันกว่าจะถึง โบราณว่าเห็นภูเขาอยู่ใกล้ตา แต่อาชาวิ่งเจียนตาย ก็โดยเหตุผลนี้ สตรีบนหลังอูฐเลิกผ้าแพรที่โพกป้องกันใบหน้า เผยให้เห็นดวงตาสกกระจ่าง นางถามอย่างสงสัยใคร่รู้ ท่านปู่หง น้ำของพวกเราเองก็มีไม่มาก ฉะไหนถึงมอบให้บัณฑิตพเนจรนั่นหนึ่งถุง เขาว่าจะจ่ายเงิน ท่านก็ไม่ยอมรับ ชายชราแซ่หงเอ่ยเสียงเบา ออกเดินทางสู่ภายนอก ผูกวาสนาดีได้ ไม่ว่าน้อยใหญ่นับว่าเป็นเรื่องดี ตอนนั้นบ่าวตกระกำลำบากกลางทะเลทราย ก็ได้ท่านปู่ของคุณหนูช่วยเหลือไว้ ไม่เช่นนั้น หงไปคงกลายเป็นกระดูกขาวกลางทะเลทรายแล้ว อีกอย่าง แม้ถุงน้ำของพวกเราจะไม่มาก แต่ประสบเรื่องยุ่งยากเข้าจริง ยังพอฆ่าอูฐเอาน้ำได้ อย่างมากก็แค่อูฐน้อยไปหนึ่งตัว เงินทองของพันนี้จะกล่าวไปก็เป็นของตาย เทียบกับคนเป็นไม่ได้ นางพยักหน้าแล้วยิ้มยิ้ม ชายชราเอ่ยชมจากใจจริง คนหนูมีใจเมตตาดังพระโพธิสัตว์มาตั้งแต่เล็ก คนดีย่อมได้รับผลดีตอบแทน ต่อไปย่อมได้แต่งกับคนที่มีชาติตระกูลสมกัน สตรีที่ลอบปะปนเข้ามาในกระบวนการค้าครั้งนี้ถามอีกว่า ท่านปู่หง แต่ข้าอ่านนิยายบุรุษมากสามารถกับสาวงามที่ตีพิมพ์จากทางเจียงหนัน คนหนูตระกูลใหญ่มักปฏิพัทธ์บัณฑิตยากจนตั้งแต่แรกพบ ไม่เห็นคนหนูคนใดเสาะหาสามีที่มีชาติตระกูลสมกันเป็นเพราะเหตุใด ชายชรานึกเวียนศีรษะทันที ขบคิดอยู่เป็นนานก่อนเอ่ยว่า คนหนูท่านดูเอาเถอะ บัณฑิตในนิยายเหล่านั้นส่วนมากสอบติดประกาศทองแล้วก็สวมชุดหรูหราวิจิตรกลับบ้านเกิด จากนั้นก็ครองคู่กับสตรีจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คนหนูอ่านหนังสือต้องห้ามประเภทนี้ ไม่อาจเห็นเพียงความเหลวไหลไร้เหตุผล คิดดูสิ บัณฑิตนับพันหมื่นเข้ามาสอบในเมืองหลวงเป็นปาหลีกระโดดประตูมังกร บัณฑิตนับพันหมื่นเข้ามาสอบในเมืองหลวงเป็นปาหลีกระโดดประตูมังกร มีกี่ตัวกระโดดข้ามไปได้ แต่คนหนูตระกูลใหญ่เหล่านั้นไพ่ตาดีหมายตาได้ถูกคน นี่แสดงว่าคนหนูในนิยายตาดีกว่าพวกเราคนค้าขายอย่างนั้นหรือ ในชีวิตจริง พวกแต่งนิยายเหล่านั้นไม่มีทางเขียนเรื่องโชคร้ายมองพลาดขึ้นเกี้ยวผิดแต่งพลาดล็อก สตรีนางนั้นเข้าใจฉับพลันยิ้มหน้ามานเอ่ยว่า เมื่อก่อนลักหนังสือต้องห้ามจากพวกท่านพี่ สนใจแต่เรื่องรักใคร อ่านจนหน้าแดงแล้วก็ลืมเลือนเหตุผลนี้ไม่เคยคิดถึงมาก่อนเคราะห์ดีที่ท่านปู่หงกล่าวให้ฉุกคิด ชายชราหัวร่อรา ภายภาคหน้าคุณหนูแต่งไปแล้วต้องดำเนินชีวิตให้ดี หากถูกรังแก ต่อให้ข้าต้องถูกนายท่านไล่ออกจากบ้าน ก็จะเล่นงานสามีท่าน นางสายหน้ากล่าวว่า ข้าไม่ยอมแต่งกับผู้ใดหรอก ท่านพ่อท่านแม่และพี่ชายดีต่อข้าถึงเพียงนี้ก็เพียงพอแล้ว หากสามีในอนาคตสามภรรยาสี่อนุ สัมมเลเทเมา ข้าคงร่ำไห้เจียนตาย นอกจากเส้นทางโบราณม้าต่างชาตามแนวพรมแดนเป่ยเหลียงและเป่ยมั่งแล้ว ยังมีเส้นทางสายใหม่เป็นเส้นทางการค้านานาชนิด ส่วนมากเป็นพ่อค้าชายแดนเดินทางเข้าสู่เจียงหนันของแผ่นดินหลีหยางและซีสู่เก่าเพื่อซื้อหาแพรพันธุ์ และลำเลียงนำไปขายให้ผู้มีอำนาจบารมีของราชวงศ์เป่ยมั่ง ฮ่องเต้หญิงที่ทรงปกครองแผ่นดินอย่างเข้มงวดเฉียบขาด นับว่าทรงมีพระเมตตายอมปล่อยไปบ้างไม่ทรงยกเลิกเส้นทางการค้าเหล่านี้ ขอเพียงมีเส้นสายมีลู่ทางก็เป็นการค้าหมื่นกำไร ทว่าหนทางยาวไกลหลายพันลี้ ล้วนเป็นเงินที่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำกว่าจะได้มา พ่อค้าบนทางสายไหมในช่วงแรกๆมักเสียชีวิตขณะเดินทาง หลายปีมานี้สถานการณ์สงบ การศึกหยุดชะงัก เส้นทางสายใหม่ถึงรุ่งเรือง การขนส่งลำเลียงสินค้าส่วนมากใช้อูฐเป็นพาหนะ แถบเจียงหนันถึงกับมีสถานที่หลายแห่งตั้งชื่อด้วยอูฐ เช่น โรงเตี้ยมอูฐ สะพานอูฐขาว ขบวนอูฐนี้เป็นของสายอนุแห่งตระกูลฐานไถ ฐานไถเป็นแซ่ใหญ่ระดับเอก ตระกูลใหญ่ย่อมมีท่าทีแห่งตระกูลใหญ่ แต่จะดำรงท่าทีเหล่านั้นได้ ยังคงต้องอาศัยหนทางเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทองหลากประเภท สายหลักดำรงมาตระกูลขุนนางปัญญาชน วิญญูชนไม่เฉียดกลายห้องครัว ขาดพร่องเงินทองทรัพย์สินอย่างร้ายกาจ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงการค้าขาย งานสกปรกงานเหน็ดเหนื่อย ล้วนตกเป็นภาระของสายอนุสายปลีกย่อย ลูกหลานตระกูลฐานไถมากมี นายท่านผู้เฒ่า ใช่ว่าจะจดจำใบหน้าและชื่อของลูกหลานได้ถึงครึ่ง หงไปสังกัดในสายย่อยเล็กๆ ไม่เช่นนั้นคุณหนูคงไม่กล้ารอบเดินทางมากับขบวนอูฐ ตระกูลสูงศักดิ์มีกฎเกณฑ์เข้มงวด ไม่อนุญาตให้คุณหนูในบ้านปรากฏตัว คุณหนูที่ถูกตามใจมีนามว่าฐานไถฉางเลอ เดินทางไปยังซีสู่ถิ่นเก่าของตระกูลฐานไถ ถึงไร่หม่อนพันหมู่ในเขตซีสู่เก่า ได้เห็นทัศนียภาพงดงามของหม่อนแตกใบอ่อน เขียวขจีราวผืนมรกตจนแทบไม่อยากกลับบ้าน ผ่านพรมแดนระหว่างเปยเหลียงและเปยมังแล้ว ก็เดินทางขึ้นเหนือ จึงรกร้างยากสัญจร ดีที่นางอดทนต่อความลำบากได้ มักแสวงหาความสำราญจากความยากลำบาก ไม่เป็นภาระต่อหงไปมากนัก อีกประมาณห้าวันก็ข้ามทะเลทรายเกอปี ถึงชายแดนพื้นที่ของกระโจมหลวงทางเหนือแล้ว บัดนี้ หงไปเล่าเรื่องผ้าปักบนชุดขุนนางของราชวงศ์หลีหยาง เลยไปถึงผ้าปักของคุณหญิงตาตั้ง ชุดขุนนางราชสำนักใต้ของพวกเรา พัฒนามาจากจงหยวนสมัยชนชิว อย่างชุดพิธีการ ที่ฮูหยินสวมใส่ในงานพิธีเฉลิมฉลองก็เป็นระดับโทขั้นสี่ สอดคล้องกับคำว่าสตรีมีหน้ามีตาเพราะสามี แน่นอนว่า มีสตรีอีกมากมีหน้ามีตาเพราะบุตรชาย บรรดานางสนมในวังสมัยชนชิวส่วนมากก็เป็นเช่นนี้ นางเอียงคอถามว่า แต่ท่านพ่อข้าเป็นแม่ทัพยุทธ เหตุใดผ้าปักของท่านแม่ข้าถึงเป็นลายสัตว์ปีก หงไปยิ้มเอ่ยว่า คุณหนู เรื่องนี้มีที่ให้ศึกษา สตรีนั้นงดงามที่ความสุภาพละมุนละไม ยกย่องบุญไม่ชอบบู ทว่าใต้ล่านี้ มีชุดขุนนางของสตรีพร้อมลายปักราชสีห์ของขั้นหนึ่ง เรียกได้ว่าในอดีตไม่เคยปรากฏ ในอนาคตก็ไม่เกิดขึ้น นางถลึงตากลมโตถามว่า เป็นของผู้ใดกัน หงไปยิ้มตอบว่า เป็นชุดของชายาเปยเลียงอ๋อง เล่าหรือว่างดงามวิจิตรยิ่ง เรียกได้ว่าอาภรณ์ฟ้าไร้ตะเข็บ แม้แขวนคู่กับชุดมังของเปยเลียงอ๋อง ก็ไม่สูญเสียสีสันแม้แต่น้อย ฐานไถฉังเล่ออยู่ลึกในหอห้องมาเนิ่นนาน เป็นเพียงสตรีที่ชื่นชอบสุนทรียารมณ์แห่งกาบกรกวี ไม่เคยสอบถามเรื่องราวในราชสำนัก สำหรับชายาเปยเลียงอ๋อง ก็เพียงได้ยินมาว่าเสียชีวิตเร็ว เสวยสุขได้ไม่กี่ปีเท่านั้น หงไปเคยตะลอนเหนือใต้ สมัยหนุ่มเคยมีชื่อเสียงไม่น้อยในยุทธภพ ส่วนเหตุใดถึงอพยพขึ้นเหนือพร้อมเหล่าปัญญาชน และเหตุใดถึงอยู่ในสังกัดของสายรองตระกูลฐานไทย คาดว่าคงเป็นเรื่องเจ็บปวดไม่อาจเอ่ยกล่าวกับผู้ใดได้ หลังจากอายุสิบหกปี ก็ได้รำดาบกวัดแกว่งทวนไม่มาก กับหยิบตำราที่เกียรติชังเข้าไส้ในสมัยหนุ่มขึ้นมาอ่านเพื่อฝึกฝนตนเอง ชายชาราเอ่ยถึงชายาอ๋องเพราะความเคารพเลื่อมใส กล่าวเสียงเบาว่า ชายาอ๋องผู้นี้ เคยเป็นถึงเซียนกระบี่อิทธิเพศเพียงผู้เดียวในรอบสามร้อยปี ฐานไถฉางเล่อถามว่า เซียนกระบี่คือสิ่งใด เหยียบบนกระบี่และบินไปบินมาอย่างนั้นหรือ หงไปซึ่งยังไม่บรรลุขั้นสอง ไหนเลยล่วงรู้ความลึกซึ้งของเขตขั้นเทพเซียนปัตตภี ด้วยนิสัยซื่อตรงจึงไม่อาจพูดส่งเดช ได้แต่เอ่ยอย่างอายๆ คงจะทำได้กะมัง นางเบือนหน้าไปยิ้ม หงไปหน้าแดง ฐานไถฉางเล่อเก็บรอยยิ้ม ถามว่า ราชสำนักใต้เรามีเซียนกระบี่หรือไม่ หงไปส่ายหน้า ฝังว่าทางหลีหยางมีมากสักหน่อย มัคคากระบี่ไม่อาจไม่ยอมรับ นับแต่โบราณมา มือกระบี่จงหยวนสง่างามยิ่งกว่า เมื่อก่อนมีหลี่ฉุนกัง บัดนี้มีเติ้งไท่เอ๋อ ข้าว่าต่อไปก็เป็นคนของหลีหยาง ไม่ถึงคราวเป่ยหมั่งเป็นผู้นำมัคคากระบี่ นางเอ่ยด้วยสีหน้าใฝ่ฝัน เซียนกระบี่นั่นหรือ อยากประจักษ์ด้วยตาสักครั้งจริงๆ หงไปไม่อาจโต้แย้งต่อหน้า ได้แต่หัวเราะเบาๆ อยู่ดีไม่ว่าดีก็หนึ่งกระบี่สะบั้นแม่น้ำ ไม่ก็สั่นคลอนภูผาพินาศเมือง พวกเราคนสามัญธรรมดาไม่เห็นจะดีกว่า จู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาด ประหนึ่งสวรรค์ซึ่งยากคาดเดา บันดาลโทสะ อาละวาดคลุ้มคลั่งกระทันหัน อาชีพที่ต้องพึ่งพาฟ้าฝนอย่างชาวนาคนเลี้ยงสัตว์ ต่างหวาดหวั่นสิ่งนี้เป็นที่สุด ฐานไถฉางเล่อไม่รู้ถึงความร้ายกาจ หงไปกลับหน้าซีดเผือดแล้ว สีหน้าห่อเหี่ยวอ่อนล้า พ่อค้าในขบวนที่เดินทางบนเส้นทางสายไหมเป็นประจำ ต่างมีสีหน้าอย่างเดียวกัน ฐานไถฉางเล่อเงยหน้ามองไป ที่เส้นขอบฟ้าปรากฏสิ่งที่คล้ายควันดำขมุกขมัว ครอบฟ้าบังตะวัน กลางวันแสกๆ แต่สีฟ้ากลับค่อยๆมืดครึ้มเหมือนยามโพลเพล เดินทางกลางทะเลทราย นอกจากหวาดกลัวมังกรปัตตภีชักน้ำแล้ว ก็กลัวพายุทรายเช่นนี้ ปรากฏการณ์แรกเกิดขึ้นค่อนข้างน้อย พายุทรายโดยทั่วไปมักเกิดในช่วงฤดูวสันต์ บัดนี้เป็นรอยต่อระหว่างฤดูร้อนและฤดูสารท ไฉนจึงเกิดพายุทรายขนาดใหญ่โดยไม่มีเค้าลางมาก่อนได้ ที่สำคัญก็คือ ฝนทรายครั้งนี้รุนแรงอย่างยิ่ง มองไกลๆยังน่าหวาดหวั่นสะพรึง หงไปไม่คาดคิดว่าจะพบพายุทรายขนาดใหญ่กลางทะเลทรายเกอปี ตัดสินใจเด็ดขาดทันที สั่งให้ฆ่าอูฐถลกหนังควักเครื่องในออก เหลือโครงอูฐไว้ให้เหล่าพ่อค้าตระกูลฐานไถมุดเข้าไปหลบข้างใต้ อูฐห้าสิบกว่าตัวอยู่รวมกัน แล้วคลุมด้วยหนังอูฐอุดตามร่อง ยังพอหลบพายุทรายได้บ้าง ปกติแล้ว หากเกิดพายุทรายขนาดเล็ก สามารถหลบบริเวณข้อพับขาอูฐได้ แต่พายุทรายขนาดใหญ่ในวันนี้ ไม่อาจประมาท เคราะห์ดีที่อูฐที่ตระกูลฐานไถเลี้ยงไว้มีโครงร่างใหญ่ โครงอูฐหนึ่งตัวเบียดเข้าไปได้สองคน กระทำถึงขั้นนี้แล้ว จะรอดพ้นจากพายุทรายได้หรือไม่ ก็แล้วแต่บัญชาสวรรค์แล้ว ได้ยินว่าต้องฆ่าอูฐเพื่อหลบพายุทราย ฐานไถฉางเลอฆ่าอูฐขาวที่เกิดความผูกพันแล้วไม่ลง ร่ำไห้ตาแดงก่ำ ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอมชักมีดออกมาเชือด หงไปและคนในขบวนมือไม้คล่องแคล่ว ลงมีดเชือดอูฐอย่างฉับไว กำลังง่วนควักเครื่องในออก พายุทรายเคลื่อนเข้ามาใกล้อย่างยิ่งแล้ว เพียงเงยหน้าก็มองเห็นทรายดำทะมึนก่อตัวสูงดั่งกำแพงเมือง เคลื่อนตัวจากทางตะวันตกเฉียงเหนือเข้ามา พัดกอบทรายกรวดนับไม่ถ้วน เสียงดังหวิดหวิวดังฟ้าร้องคำรน หันไปเห็นคนหนูยังมองอูฐขาวตัวนั้น หงไปร้อนใจแล้ว ไม่สนใจว่าจะถูกคนหนูคิดแค้น ชูมีดขึ้นคิดฆ่าอูฐตัวนั้นแทนนาง สินค้าที่อูฐลำเลียงมีค่า แต่ชีวิตคนมีค่ามากกว่า ขบวนพ่อค้าตระกูลฐานไถกลุ่มนี้ เป็นชั้นยอดด้านการค้าแพรพันของตระกูลฐานไถ หากเสียไปสักคน แต่เวลาอันสั้นย่อมหาคนแทนที่ได้ยาก ยิ่งกว่านั้น ฐานไถฉางเล่อยังเป็นหลานสาวคนเล็กที่นายท่านเอ็นดูที่สุด กระทั่งนายท่านผู้เฒ่าก็โปรดปรานนาง หากนางเป็นอะไรไปกลางพายุทราย หงไปคงไม่มีหน้ากลับไปแล้ว หงไปตะโกนสุดเสียง คุณหนูไม่อาจชักช้าแล้ว นางร้องไห้จนตาบวมแดง น่าเวทนาอย่างยิ่ง หงไปได้แต่ถอนหายใจ ชูมีดเดินเข้าหาอูฐขาวที่สวยสุดในขบวนอูฐ ฐานไถฉางเล่อเบือนหน้าหนี แม้ไม่อาจตัดใจ แต่ก็รู้ความไม่ขัดขวาง ขณะเบือนหน้า นางพลันเบิ่งตากลมโต เห็นบัณฑิตแบกตะกร้าตำรา สวมชุดคลุมดำพื้นขาวพุ่งทะยานเข้ามา นางคิดว่าตาฝาดแล้ว พยายามกระพริบตา เพียงชั่วพริบตา เขาก็เฉียดร่างผ่านไปถึงข้างกายหงไป กดแขนของชายชราไว้ หงไปเงยหน้ามองอย่างงุนงง บัณฑิตผู้เคยขอน้ำหนึ่งถุงจากขบวนอูฐสายนา บอกเป็นในว่าหงไปไม่ต้องลงมีด ขณะเขาลังเลตัดสินใจไม่ได้ บัณฑิตผู้นั้นก็ทะยานร่างไปเบื้องหน้า ร่างลอยลิ่วสูงขึ้นห้าหกจัง สง่างามสุดพรรณนา ฐานไถฉางเล่อเห็นแล้วตะลึงพึงเพลิด เขาไม่ใช่บัณฑิตมือไม้ไร้เรี่ยวแรงแม้แต่จะมัดไก่หรอกหรือ ตอนนั้นเห็นเขาจะจ่ายเงินเพื่อซื้อน้ำ นางยังนึกขันที่เขาไม่รู้ซึ้งถึงความคับขันอันตราย ถึงกับกล้าเดินทางตามลำพังกลางทะเลทราย ตอนนั้น นางยังบังเกิดความคิดจิตใจของสตรีที่ไม่อาจให้ผู้ใดร่วงรู้ บัณฑิตหล่อเหลาอย่างเขา สมควรจุดตะเกียงอ่านตำราทั้งคืนในอารามร้าง ไม่แน่ อาจมีเสียงจิ้งจอกยอมพลีกายให้ ดีที่ตอนนั้นมีผ้าแพรปิดคลุมหน้า ไม่มีผู้ใดเห็นสองแก้มแดงซ่านของนางได้ บัณฑิตผู้นั้นทะยานร่างไปเบื้องหน้า ห่างจากกำแพงดำทะมึนผืนนั้นประมาณสามลี้ หนึ่งกระบี่ออกจากฝักในตะกร้าตำรา ชุดแดงทั้งร่างพันปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศมาอยู่ข้างกายบัณฑิตผู้นั้น บัณฑิตผู้นั้นคือสีเฟิ่งเหนียน นอกจากบังคับกระบี่ชุนชิวลอยกลางอากาศห่างไปครึ่งลี้แล้ว ยังส่งกระบี่เหินอีกสิบสองเล่มฉวัดเฉวียนเวียนวนไม่หยุดรอบตัวเขาและพูดพลังหยิน ค่ายกระบี่เป็นวงใหญ่ก่อตัวขึ้นกลางอากาศ ค่ายกระบี่ผูกเกษา สิบสองกระบี่เหินหลอมขึ้นตามช่วงเวลา กึ่งหนึ่งสังกัดกระบี่พลังหยิน แต่อุตสาหอมฤตได้ทองและอีกหลายเล่มสังกัดกระบี่พลังหยาง ต้องให้พูดพลังหยินช่วยอีกแรงเพื่อสร้างวงโคจรค่ายให้สมปรารถนา พ่อค้าได้ยินบัณฑิตกล่าวเพียงหนึ่งคำ ประหนึ่งเซียนเต๋าเปล่งคาถา ประดุจพุทธะท่องพระสูตร ขึ้น พายุทรายถูกค่ายกระบี่ขัดขวาง สองฝั่งริมขอบพายุทรายพัดกลูข้ามไป มีเพียงช่วงกลางที่ปะทะกับค่ายกระบี่ ยกตัวสูงเป็นวงโค้งดังรุ้งดำพาดข้ามศีรษะไปตกด้านหลังห่างจากทุกคนไปหลายลี้ ขบวนอูฐของตระกูลฐานไถ อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ประหลาดนี้ หงไปสถานตะลึงไม่มีใดเกิน ถึงกับได้เห็นด้วยตาตนเอง มือกระบี่ต้านปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยกำลังของตน ผ่านไปชั่วการถูก รุ้งดำและฝนทรายเคลื่อนตัวไปทางด้านหลังพร้อมกัน ตำแหน่งที่ทุกคนอยู่กลับสู่ความสงบอีกครั้ง ไม่เห็นร่องรอยของบัณฑิตแบกตะกร้าตำราแล้ว ขบวนพ่อค้าที่รอดตายต่างสบตากัน ฐานไถฉางเล่อมองไปเบื้องหน้าอย่างเหม่อลอย เหตุการณ์นี้อยู่ในสายตาของหงไป เขาจดจำยุทธภพเมื่อห้าสิบปีก่อนได้รางเลือน สตรีมากมายมองบุรุษชุดครามถือกระบี่อย่างลุ่มหลงเช่นนี้ หนึ่งกระบี่ออกจากฝัก โลกล่าไร้ซึ่งเรื่องอยุติธรรมอีกต่อไป หงไปถอนหายใจพลางกล่าวว่า ช่างคล้ายหลี่ชนกังเสียเหลือเกิน